สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการบุญบ้านเฮาสัญจรนะครับมื้อนี้เฮามาพ้อกันนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่เมืองไดโนเสาร์โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับมาซึ่งนะครับมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นบุญประเพณีนะครับโดยเฉพาะงานไหมครับงานไหมขอนแก่น มื้อนี้เฮามาอยู่ ที่บริเวณนะครับงานไหมจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งเป็นงานไหมที่นะครับยิ่งใหญ่อลังการในปีนี้ท่านนายกนะครับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับซึ่งมื้อนี้เฮามีบรรยากาศสดๆพร้อมแล้วก็บันทึกเทปเป็นรายการบุญบ้านเฮามาฝากตอนพี่ตอนน้องฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ครับที่เบิ่งกันอยู่ทางลำโขงแชนแนลนะครับมื้อนี้ครอบครัวสมุนไพรไบโอเมดอินเตอร์ครับมอบหมายหน้าที่ให้กับบ่าวบอยนะครับได้พังพายมานะครับในเมืองไดโนเสาร์ได้สิพาพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับได้ชมสัมผัสบรรยากาศของงานไหมสิมีประเพณีมีการประกวดพานบายศรีหรือว่าต่างๆนะครับกิจกรรมต่างๆแล้วก็ผ้าไหมงามๆเดี๋ยวตอนนี้นะครับบรรยากาศในงานพร้อมนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันในช่วงบุญบ้านเฮาสัญจรนะครับเชิญเบิ่งมวลๆครับ ครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้บ้าวบอยนะครับอยู่กับพี่น้องนะครับซึ่งบุญบ้านเฮาพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งพานบายศรีสู่ขวัญนะครับซึ่งเป็นการประกวดพร้อมนะครับเฮามีการประกวดอยู่ที่ งานไหมขอนแก่นนะครับซึ่งพานบายศรีนะครับแต่ละ พานนี่ มาจากอำเภอต่างๆนะครับซึ่งบ่าวบอยยืนอยู่นี่ก็เป็นของอำเภอนะครับโคกโพชัยนะครับก็สิมีของอำเภอบ้านไผ่อำเภอพ้นอำเภอฝางนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับเบิ่งแต่ละอำเภอกันแล้วกันนะครับนี่คือพานบายศรีนะครับบ่สิเป็นทั้งอำเภอมัญจาคีรีนะครับอำเภอบ้านฝาง แล้วก็มีอำเภอพ้นอำเภอบ้านแฮดนะครับมีทั้งชุมแพนะครับแล้วก็เวียงเก่าหนองเรือน้ำพองอุบลรัตน์ตามลำดับนะครับมีสองฝั่งครับซึ่ง นะครับ ความสวยงามและก็ประดิษฐ์ประดอยนะครับถือว่าเป็นงานฝีมือนะครับฝีมือซึ่งใช้เวลาเฮ็ดนี่บ่น้อยเลยพี่น้องนะครับซึ่งหาเบิ่งได้ยากนะครับต้องที่ขอนแก่นงานไหมขอนแก่นเท่านั้นนะครับเฮายังบ่เบิดแค่นี้ครับเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งนะครับบรรยากาศงานไหมแล้วก็มีพานแต่ละพานใบสีงามๆนี่อีกหลายๆพานนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันม่วนๆกันแล้วกันครับครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับ สุ่มแต่ละสุ่มนะครับซึ่งเป็นสุ่มนะครับของฝากของต้อนจากเมืองขอนแก่นนะครับบ่ว่าสิเป็นผ้าไหมบ่ว่าสิเป็นเสื้อต่างๆของฝากต่างๆนะครับที่ขาดบ่ได้ก็คือมีแคนมีโหวดเครื่องดนตรีต่างๆนะครับซึ่งภายในงานนะครับก็สิมีอีกหลายแนวหลายอย่างนะครับเดี๋ยวตามบ่าวบอยมาครับนำบ่าวบอยมาบ่าวบอยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานไหมจังหวัดขอนแก่นในปีนี้ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวบอยนะครับพาพี่น้องมาอยู่ซุ้มนิทรรศการนะครับของนิทรรศการวงจรของไหมนะครับซึ่งไหมนี่นะครับมาตะไสนะครับมาตะไสมาตะเริ่มพูนแล้วครับเริ่มจากการ ปลูกต้นไม้ก่อนนะครับนี่นะครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง ปลูกต้นไม้นะครับโอ้ต้นมอนต้นมอนมันต้นไม้ต้นมอนก่อนนะครับปลูกต้นมอนนะครับนี่คือต้นมอน นะครับต้นมอนก็สิเอาใบมอนนี่ครับมาเลี้ยงไหมได้ครับนี่นั่นก็คือการเลี้ยงไหมอีหลีนะครับไหมอีหลี เบิ่งครับนี่มีไหมอีหลี นี่ครับมีหนอนพร้อมด้วยครับของจริงครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่คือ ไหมอีหลีนะครับการเลี้ยงไหมอีหลี จากนั้นครับ จากนั้นก็สิเป็นการฝักนะครับเส้นไหมอีหลีนะครับนี่คือรังไหม นะครับคือเป็นรังไหมครับ นี่ จากนั้นก็สิมีการเก็บมาครับเก็บไหมมานะครับไหมนี่แต่ละไว้แต่ละไว้ครับไว้หนึ่งไว้สองไว้สามไว้สี่ นะครับมีไข่พร้อมนะครับมีไข่พร้อม นะครับ นี่ไว้หนึ่งครับไว้หนึ่ง ไว้หนึ่งนี่ไข่ไหมครับนี่มีเบิดครับโอ้นะครับตัวบางคนว่านอนเป็นตะยานมาสั่นน้อยบ่ยานครับนี่ครับ ก็สิมี นะครับ มีการสาวไหมครับนี่ครับการสาวไหม นี่ครับโอ้ นี่ครับวิธีสาวไหมมีต้มก้อนนะครับสาวมาเป็นเส้น โอ้นี่คือวิธีการสาวไหมครับโอ้สาวไหมสวัสดีครับโอ้สาวไหม สาวไหมนี่คือวิธีการสาว เมื่อยปะครับ
เหนื่อยค่ะ
<laughs> มาจากอำเภอไหนคุณแม่
อำเภอมันจาค่ะ
อำเภอมันจาคีรีนะครับนี่มาโชว์การสาวไหมโดยเฉพาะ โอ้นะครับนี่ครับสาว
ไหมอีลี่ด้วย
ไหมอีลี ไหมอีลีนี่เป็นไหมแบบใดครับ
ไม่กินใบมันค่ะ
โอ้ไหมกินใบมันบ่ได้กินใบมัน โอ้นะครับ
ใบมันอย่างเดียว
ครับ นี่ครับนี่ครับเส้นไหมครับพี่น้องครับ เห็นเส้นไหมครับนี่คือเส้นไหมครับนี่ นะครับ จากเส้นไหมแล้วนะครับก็สิเป็นการ ทอได้ครับได้เส้นไหมแล้วเรียบร้อย ก็สิมีการนำมาทอครับนี่คือกีครับมีกี นะครับมีกี ก็มีย้อมพร้อมเลยครับไหมนี่มีต้องย้อมก่อนนะครับสีธรรมชาตินะครับก็สิมีสีต่างๆล่ะครับมีสีต่างๆสาวตำหูกนะครับเพิ่นว่าสาวตำหูก นี่โอ้ผู้งามเลยครับสาวตำหูกครับพี่น้องครับ นี่ นะครับจากการทอการตำแล้วนะครับ ผ่านการทอการตำอันนี้เขาเส้นไหมโอ้เหลี่ยมมาบๆเลยครับ จากท่อไม้แล้วก็สิเป็นการตัดเย็บนะครับมีการตัดเย็บก็สิมาเป็นรูปนะครับนี่แหละครับ นี่มีเสื้อไหมต่างๆนะครับมี เสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงมีข้าวของเครื่องใช้มีกระเป๋าครับ นี่ครับสวยงามครับ ยืนเมื่อยบ่ครับโอ้บ่แม่นคน <laughs> ว่าคนกำลังจะสัมผัสโอ้ยมาได้เนี่ยเป็นหุ่นนี่เองโอ้นะครับ โชว์ความสวยงามนะครับนี่คือไหมข่อนแก่นนะครับนิทรรศการไหมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โคกโพไซค่ะ
อำเภอ
โคกโพชัย
โคกโพชัยนะครับนี่ข่อนแก่นเองนะครับเป็นยังเนาะครับนี่ครับ
อันนี้เป็นสมุนไพรอบแห้ง
สมุนไพรอบแห้ง
อันนี้แก้ปวดขาปวดหลังปวดเอวค่ะบำรุงกำลังอันนี้โดบรูลมมากระทืบลง
โอ้ นี่บ่ครับ
จ้ะอันนี้สาวน้อยร้อยผัวกินแล้วดีค่ะบำรุงเลือดค่ะ
โอ้ บำรุงเลือด
จ้ะ
อันนี้ยังครับนี่ครับ
อันนี้สูตรต้มค่ะ
สูตรต้มโอ้เอาไปต้มคือต้มใส่หม้อเบิดนี่เลยบ่ครับ
จ้ะ
โอ้โห
ดองก็ได้ต้มก็ได้
ดองก็ได้ดมก็ได้ครับนี่
จ้ะดองสไปก็ได้ดองเราก็ได้
ครับนี่คือบรรจุสินค้าโอท็อป
จ้ะ
โอ้ยระดับ
นั่นโดบรูลม
4 ดาวเลยครับนี่
จ้ะ
คือสมุนไพร
โคกโพชัยเลยค่ะเนี่ย
กับของโคกโพชัยเนาะครับเนาะอยู่บ้านไหนอยู่ครับ
อยู่ในบ้านโคกโพชัยเลยค่ะ
ในโคกโพชัยเนาะซื้อร้านยังครับ กลุ่มสมุนไพรอบแห้ง
จ้ะแม่บุญเหลือ
แม่บุญเหลือนะครับโมครับผมขอบคุณหลายๆครับ ใกล้จะเริ่มกันแล้วนะครับ พี่น้องผู้ที่เบิ่งอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเบิ่งอยู่ทั่วโลกครับผ่านทีวีดาวเทียมลำโขงแชนแนลมือเขาเอาบรรยากาศสดๆมาฝากตอนพี่น้องฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กาน้ำกันนะครับโดยเฉพาะทางเวทีตอนนี้ก็มีวงโปงลางนะครับที่เขากำลัง บรรเลงนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องผู้มาเที่ยวงานได้ชมได้เบิ่งน้ำกันเมื่อนี้นะครับตั้งแต่บ่าย 3ไปจนฮอด6 โมงแลงทุ่มหนึ่งครับ 3-4 ชั่วโมงโดยประมาณที่เราถ่ายทอดสดๆกันครับซึ่งมื้อนี้เวลา5 โมงครับ 17 นาฬิกาท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับชินวัตรเพิ่นสิมาเป็นประธานในเป็นประธานพิธีเปิดนะครับในงานไหมจังหวัดขอนแก่นและงานกาชาดในปีนี้พร้อมนะครับความคึกคักคึกคืนตอนนี้นะครับบ่าวบอยนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับบ่สิเป็นทั้งฮ้านบายศรีบ่สิเป็นทั้งเวที นะครับทั้งเวทีนี่ก็มีนางงามกำลังฟ้อนรำส่วนพี่น้องรอบๆนี่ครับแต่ละจุดแต่ละจุดก็สิมีนางงามนะครับที่เขาประจำนะครับสาวเขียนฝ่ายนะครับสาวเขียนฝ่าย เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้บรรยากาศกันแล้วก็จะมีขบวนนะครับของสาวงามนะครับที่ก็มาโชว์ความงามนะครับให้กับ ทั้งท่านนายกและแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ชมได้เบิ่งนำกันนะครับกิจกรรม ต่างๆบนเวทีก็สิมีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิมี
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
กิจกรรมต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งเวทีนี่เริ่มขึ้นแล้วครับ
ครับวันนี้กระผมเจริญเกรียงครับพร้อมด้วย
เดี๋ยวบ่าวบอยนะครับสีโยน
ดิฉันปพินทิพย์โกโสพิษค่ะ
นะครับ หน้าที่ให้กับทั้งพิธีกรทั้งเวทีเพิ่นแล้วก็บ่าวบอยกสิภาพพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขึ้นไปเบิ่งทั้งเวทีก่อนกันแล้วกันเชิญเบิ่งครับ
นี้นะคะพิธีกรของเราจะมีทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษด้วยนะคะข้างๆดิฉันก็คือน้องนุ่นนะคะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับน้องนุ่นรายงานตัวหน่อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับเวทีกลางงานไหมของเราในวันนี้นะครับเป็นการแสดงผสมนะครับระหว่างโรงเรียนนะครับในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1ประกอบไปด้วย
ค่ะ โรงเรียนขอนแก่นนครนะคะ โรงเรียน นครขอนแก่น โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นสนามบินนะคะ คือการแสดงบนเวทีในวันนี้เนี่ยจะมีการผสมในหลาย ๆ โรงเรียนด้วยกันนะคะ รวมไปถึงโรงเรียนท่าพระ โรงเรียนนครขอนแก่นนะคะ
ครับเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่นนะครับแก่นนครวิทยาลัยนะครับ